สำคัญที่สุดคือความคิดของเฮาเองเด้อ ความคิดตัวนี้สำคัญ เพราะว่ามันสิออกไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ฉะนั้นพยายามคิดเฉพาะสิ่งที่มันเป็นกุศลไว้ก่อน บุญคือสงบ กุศลคือความฉลาดแหลมคมตามความเป็นจริง คำว่ากุศลคือรู้หนทางที่สิกระทำให้ตัวเองเกิดความสงบ เกิดความบ่ถูกเบียดเบียน เกิดหยังที่เฮ็ดให้เฮาเป็นโดยบ่กังวล บ่กังวล บ่เร่าร้อนในสิ่งที่คิดแล้ว พูดแล้ว ทำแล้วนี่ ที่บ่มีผลมาทางทำให้ตัวเองกังวล เร่าร้อน หวาดระแวง เอิ้นว่าสิ่งที่สำคัญตอนความคิดอันเกิดจากตาเฮาเห็น อันเกิดจากหูเฮาได้ยิน อันเกิดจากจมูกได้กลิ่นหมู่นี่แหละ ลิ้นรส กระทบสัมผัสทางกายนี่ให้ระวังความคิดไว้ หม่องสำรวม หม่องระวังความคิดของเฮาก็อยู่กับตัวเอง ลมหายใจหนึ่ง อยู่กับอาการปีติ อุณาโลม หรือความรู้สึกตัวในปัจจุบันนั่นแหละ คนเฮาส่วนมากมันสิกังวลไปในอนาคตของตน เพราะว่าหยัง มันก็เลยบ่หลุดพ้นจากอดีต คนเฮาที่กังวลในอนาคตของตนแล้ววาดภาพวาดแผนงานไว้ วาดจินตนาการเอาไว้ เพราะว่ามันไปคิดถึงเรื่องเก่าๆ จากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้จดได้จำนะ อยากได้แบบนั้นอยากเป็นแบบนี้นั่นเอง นั่นแหละ มันจึงบ่หลุดพ้นจากอดีตจักเทื่อ ที่จริงก็คือคิดถึงอดีต เพื่อสิปรับปรุงว่า คำว่าอดีตนี่บ่แม่นอดีตของตนอย่างหนึ่ง แต่ว่าเป็นอดีตจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ได้จดจำ ได้รู้ได้เห็น จะมีบ้านหลังใหญ่ทรงสเปน คือผู้นั้นเด้ อยากมีรถแบบนั้นเด้ นี่คืออดีตที่ไปจำมาเด้นี่ นี่แหละคำว่าสีลพตุปาทาน ไปจำว่าอยากได้รถแบบนั้น อยากได้บ้านแบบนั้น อยากได้ลูกแบบนั้น วางอนาคตแบบนั้น วางแผนหาอยู่หากิน ทำฮั้วทำสวน หรือทำธุรกิจแบบนั้น นี่แหละคำว่าสีลพตุปาทาน คือเฮาไปคิดถึงอดีต แล้วเฮาก็อาศัยความคิดได้บัดนี้ คิดว่าสิเฮ็ดแบบนั้น สิเฮ็ดแบบนี้ บัดนี้ตอกย้ำความคิด หรือตอกย้ำความยึดมั่นถือมั่น หรือความอยากให้เป็นตามที่เจ้าของพอใจนะ คำว่ากามุปาทานนั่นแหละ คือความยินดีพอใจ คือความใคร่ ความใคร่อยากในความพอใจที่ตัวเองอยากให้เป็นนั่นเอง สมมุติว่าเดินทางไป สิ่งที่ตัวเองจดจำเอาไว้แล้วว่าอยากได้รถแบบนี้ ต่อมามีรถแบบนั้นแหละแล่นมาเห็นใหม่ๆซึ่งเขาตกประดับตกแต่งยิ่งกว่าเก่าอีกโอ้ยยิ่งคิดยิ่งค้นขึ้นมาอีก เหมือนกับว่าบ่อยากลืม อิหยังก็ซ่างเด้อที่เฮ็ดให้เฮา คิดวนๆคิดซ้ำๆคิดบ่อยๆมันเหมือนกับว่าเฮาบ่อยากลืมมันเฮาเลยเป็นทุกข์กับสิ่งนั้น นั่นแหละเหมือนกับบุคคลที่เราเกลียด ยิ่งเกลียดยิ่งคิดถึงเขายิ่งอยากอยู่ ไกลๆห่างๆอยากให้เขาตายอยากให้เขาชิบหาย นั่นแหละ ยิ่งบันทึกเด่นผู้ใดสิไปคิดถึงนั่นเราเรียกว่าสัญญาอารมณ์หรืออดีตเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนั่นแหละพอเราไปกังวล เฮ็ดจั่งใดน้อกูสิบ่พ้อบักนี้อีกกูสิหนีไกลๆมันอีนี่บักนี้ คนผู้นั้นเนี่ยเห็นบ่ล่ะจึงบอกว่ามันกังวลในอนาคตของตนมันเลยบ่หลุดพ้นจากอดีตเพราะว่ามันคิดถึงอดีต ปรุงแต่งไปให้มันเป็นในอนาคตว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันก็ทุกข์จมอยู่กับแค่นี้แหละคนอดีตกับอนาคต คิดถึงอดีตเมื่อไหร่มีความใคร่อยาก ให้เป็นไปตามที่ตัวเองอยากให้เป็นนั่นแหละใคร่อยากเห็นบ่ ทิฏฐุปาทาน คือความคิดเห็นของเจ้าของออกแล้วนั่น สีลัพพตุปาทานจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้จดจำกามุปาทานนี่ความใคร่อยากเห็นบ่พอใจ ทิฏแล้วก็ อัตตวาทุปาทานนั่นแหละความเป็นโตความเป็นตนความเป็นคนเป็นสัตว์ก็คือตัวนี้นี่เองสี่อย่างที่ว่ามานี่อุปทานสี่นี่ นั่นแหละโตเฮาเองคักๆในความรู้สึกนั่น นั่นแหละจึงบอกแต่ละคนว่ามันบ่รู้จักปัจจุบัน ปัจจุบันรู้ในลมปัจจุบันรู้ในความรู้สึกแห่งกายนะ นี่ก็เว้าเรื่องยอดมันพอแห้งละนี่ก็เลย <coughs> แต่ว่าอย่างไรก็ช่างเถอะเฮาอาจสิบำเพ็ญบ่ทันถึง ในจุดนี้วางบ่ทันเป็น ในคำว่าอุปทานสี่ ความยึดมั่นถือมั่นก็คักนะอุปทานสี่ก็ดี ยึดมั่นถือมั่นอยากให้เป็นนะนั่นแหละความยึดมั่นถือมั่น สะสมไปเรื่อยๆเอา พยายามควบคุมความคิด คนเฮามันก็ เคยผ่านประสบการณ์ทั้งที่ อารมณ์ที่พอใจก็ผ่านมาแล้ว อารมณ์ที่บ่พอใจก็ผ่านมาแล้ว ถ้าสิว่าดีว่าร้ายคนซุมื้อโดยบ่จักดีบ่จักร้าย โดยความหมายแห่ง ธรรมคือความจริงบ่จัก ดีคือถูกใจตัวเองแต่ว่าบ่รู้จักว่าผลร้ายหรือผลเสียเด้ ก็เลยต้องบอก ละเอียด บอกให้มันเข้าใจคักๆโลดนะ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นโทษทำร้ายบุคคลผู้อื่นและตนเอง นั่นเอิ้นว่าดี สิ่งใดที่ทำแล้วนี่ หรือทำให้ผู้อื่นสบายใจ ไม่เป็นที่เดือดร้อนของผู้อื่น นั่นแหละเอิ้นว่าดี แต่ดีโลกมันบ่แม่นเด้ แล้วแต่ไผสิเป็นจั่งใดว่าถ้ากูได้ นี่คือดีโลก นั่นแหละ คนมันห่างธรรมเกินไป เลยบ่เข้าใจหยัง ตอนนี้ การได้ช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น ให้เขาพ้นจากความทุกข์ในระหว่างใดระหว่างหนึ่ง ตรงนั้น นี่ก็เอิ้นว่าดี บ่ว่าจะเป็นให้อาหาร ให้ยารักษาโรค ช่วยเหลือพาไปโรงบงโรงบาล ให้เครื่องอำนวยความสะดวก ให้เงินค่ารถ หรือส่งทางแนะแนวทางไปหั่นไปนี่ ดี อันนี้คือดี ก็เอิ้นว่ามันผ่านอารมณ์ที่พอใจแล้วบ่พอใจมาแล้ว คำว่าพอใจนั่นคือมันเฮ็ดตามอำเภอใจเจ้าของ บ่พอใจคือมันบ่ได้ดังอำเภอใจเจ้าของ คือบ่ได้อารมณ์เจ้าของเด้ แต่ว่าดีเลวบ่ทันรู้เด้หม่องนี้ ฟังดีๆเด้ ดีเลวบ่ทันรู้ แต่ว่าเอาตัวเอง เอาอารมณ์ตัวเอง เอากามุปาทาน เอาความยินดีพอใจของเจ้าของเป็นใหญ่อยู่แล้ว ความเห็นของเป็นใหญ่อยู่แล้ว นี่แหละจั่งว่าสะสมไป ธรรมเท่านั้นที่แยกแยะผิดถูก ที่แยกแยะสิ่งใดที่เป็นกุศลและอกุศลนี่ มันมารวมอยู่คำของพระพุทธเจ้า อกุศลทำแล้วทำให้ตนเดือดร้อน เนี่ย กุศลทำแล้วตนเองก็ไม่เดือดร้อน ผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อน เนี่ย จึงเอิ้นว่ากุศล ดีเลวนี่ มันบ่เข้าใจ คนซุมื้อนี่มันหนา <coughs> มันอยากเลยคนไปแล้ว บ่แม่นคนนะ บ่ต้องมาเทียบว่ามนุษย์ มนุษย์มันมีใจสูงใจประเสริฐ ฝึกได้ มนุษย์เป็นมนุษย์นะ ใจสูงแน่ มีศีลห้าล่ะ จั่งเอิ้นว่ามนุษย์ ซุมื้อนี้มันบ่มีดอก จั่งว่าค่อยๆสะสมไป คือประวัติพระพากุละนี่ ตลอดยาวนานแสนกัปนี่ ลาวสะสมแต่สิ่งที่เป็นกุศลเด้ สะสม ได้เคยถวายผ้า ได้เคยช่วยเหลือหมู่ภิกษุป่วย ภิกษุป่วย ภิกษุไข้ในพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าอโนมทัสสี ได้เคยบำรุงหลายอย่างที่เพิ่นเฮ็ดมานะ ได้ช่วยเหลือคนยาก คนจนจัณฑาล คนเดินทางไกล คนป่วย สัตว์ป่วย พวกนี้ ผู้ใดบ่มีเสื้อผ้าก็แบ่งปันเสื้อผ้า แต่ส่วนสำหรับพระมันก็บำรุงอุปัฏฐากอยู่ตลอด 80,000 ปี ในสมัยของพุทธเจ้าอโนมทัสสีนะ แล้วเพิ่นสั่งสมสิ่งเหล่านั้นมา แม้นมาเกิดในชาตินี้ชื่อว่าพระพากุละ พระพากุละเป็นเศรษฐีสองตระกูลซ้ำตั๊ว มื้อหนึ่งขณะที่เพิ่น พวกคนใช้นางทาสทั้งหลายพาไปเล่นน้ำอาบน้ำ มันไปพลาดท่าตกลงไหลไปในน้ำ ปลาใหญ่คาบไว้ ปลาใหญ่กลืนกิน แต่ว่าด้วย บุญญาฤทธิ์ หรือมรรคสิทธิฌาน อันเป็นฌานกุศลนะ กุศลฌานนี่เป็นเครื่องปกป้องเราเองนะ ปลาใหญ่คาบเข้าไปแล้วพู้นไปตกอยู่เมืองกรุงพาราณสี โดยบุญของเพิ่นเฮ็ดไว้ เหมือนกับนอนเล่นอยู่ในที่นอนนุ่มๆ ซ้ำตั๊ว เขาก็ไปจับปลาได้ก็ไปขาย เศรษฐีตระกูลหนึ่งไปเห็นมื้อหนึ่งก็เกิดคิดอยากกินปลาแนวใดล่ะ ก็ซื้อมาก็ไปผ่า เห็นเด็กน้อยนอนเล่นยิ้มหัวเซยอยู่ในหั่นนี่แหละ โดยบุญกุศลที่เพิ่นสร้างมา เพิ่นคิดแต่แนวดีๆ พูดแต่แนวดี คิดแต่แนวที่มันเป็นบุญเป็นกุศล พูดกระทำแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล คำว่าบุญคือสงบ สงบโดยภายนอกก็คือบ่ไปรังแกรังควานผู้อื่น ให้เขามาตีเจ้าของเอง ให้เขามาลักของเจ้าของเองนั่นเอง เอิ้นว่าบุญ นี่บุญนอก บุญในคือใจเพิ่นสงบ บ่ได้เร่าร้อน บ่ได้กังวล เฮ็ดไปของเพิ่น นั่นแหละ เศรษฐีอยู่พาราณสีนั่น บ่มีลูก ก็พอดีอยากได้ลูกอยู่แล้ว รับเลี้ยงไว้ ส่วนอีกเศรษฐีอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองของเพิ่นเอง เมืองสาวัตถีนี่แหละ นำหาลูก 2 เดือน 3 เดือนจั่งไปเห็น ไปเห็นแล้วเกิดความถกเถียงแย่งชิงกัน อยากได้ลูกคืน ของพวกผู้นั้นก็ 40 ปีจั่งได้ลูก ตระกูลนั่นก็ดี ตระกูลนี้ก็เหมือนกัน เดือดร้อนถึงพระราชา พระราชามาตัดสินให้ เอาจั่งซี้ซะ เลี้ยงผู้ละเดือน นั่น เห็นบ่ เลยเป็นผู้มีสมบัติมากทั้งสองตระกูล ตระกูลนั่นก็ 180 โกฏิ ตระกูลนี้ก็ 180 โกฏิ มึงดูนั่นน่ะ ลูกกับลูกมีผู้เดียวนี่แหละ มันสิไปไส เพราะว่าเพิ่นสั่งสมมาดี สั่งสมมาบ่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเดือดร้อน สำคัญที่สุดในใจของเพิ่นก็คือไม่คิดทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย บ่เคยมี แล้วก็เป็นผู้บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเด้ อายุ 18 ปีเพิ่นก็แต่งงาน ได้เมียก็ได้เมียสองเมืองอีก ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นก็หลาย จน 80 ปี ผู้นั้นตาย ผู้นี้ตาย ขนาดลูกผู้เกิดทีหลังก็ตายก่อน โตเพิ่นเองบ่เคยป่วยพร้อมเด้ บ่เคยป่วยเลย แต่ว่าความชรายังมีอยู่ เฒ่าแก่ง่อมลงไป มีอยู่ แต่ว่าบ่เจ็บบ่ปวด แบบว่าบ่ป่วยเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอ ปวดแข้วปวดหัว บ่มี แต่ว่าการเดินทางเซ่อซ่าเงอะงะอยู่ จนว่าขนาดว่า ความบำรุงโดยทางโลก ทรัพย์สมบัติเพิ่นมีครบเบิดทุกอย่าง ล้นเหลือยิ่งกว่าใครทั้งปวงอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่กังวลอยู่ในใจ เอ๊ะ มันทรัพย์สมบัติเฮาก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาเป็นหยังคือจั่งเป็นความทุกข์อันใดอันหนึ่งอยู่ในใจแบบนี้ และมื้อหนึ่งจั่งว่าหมู่ไปชวนไปฟังธรรม ฟังธรรมแล้วเกิดความลึกซึ้งในธรรม นั่นแหละคือสิ่งที่เพิ่นสั่งสมมา เลยเอิ้นว่าได้ดวงตาเห็นธรรม จะไปลาลูกลาเมียเขาก็คัดค้านธรรมดา ในสุดท้ายก็ได้บวช ถ้าสิเว้าสรุปเพิ่นบวชแล้ว 7 มื้อหนึ่งเด้ เพิ่นบรรลุอรหันต์ แต่ว่าในความยากลำบากของเพิ่นตอนบวชมื้อแรก เมื่อออกบิณฑบาต อาหารนั่นก็คือกินบ่อยากได้ละ ฉันบ่อยากได้ละ เพิ่นเคยกินอาหารปราณีตดุจดังพระราชามาแล้ว คิดยากอยู่ แต่มื้อไปบิณฑบาตมันก็ไปเห็นคนป่วยแบบไปบ่ได้ โตเพิ่นเองอะนะ ยังไปได้อยู่ แต่ว่าเป็นชราแล้วเหมือนกัน ผู้นั้นก็ชรา แต่มันป่วยเป็นไปบ่ได้ เข้าไปซอยเขานั่นแหละ ธรรมะโดยธรรมชาติ สอนตัวเองเข้ามา เฮานี่ อาการแบบนี้เฮาบ่เคยเป็น บ่เคยเป็น หมายถึงอาการป่วย อาการเจ็บปวด บ่เคยเป็น เพิ่นก็ยังน้อมเข้ามาสอนตัวเอง นี่เป็นธรรมะโดยธรรมชาติของมันเอง มันเป็นของมัน มื้อที่สอง น่ะนั่งใคร่คิดใคร่ครวญอยู่ คนเคยนอนที่นอนนุ่ม คนเคยนอนอบอุ่น คนเคยนอนแบบบ่ฮ้อนบ่หนาว พอดีโดยอากาศ เพราะว่าตกแต่งมาได้ ต้องมานอนหม่องแข็งๆ ต้องมานอนในอาสนะเดียวหรือเสื่อสาด บ้านเฮาเอิ้นสาด มา โอ้ย คิดไปคิดไป ถึงอยากกลับคืนออกไปอยู่กับบ้านกับเฮือนอีก ออกไปอยู่กับบ้านกับเฮือน คำว่าสงบปราศจากความอยากได้นี่บ่เคยมี เพราะเพิ่นเป็นคนค้าขายพร้อม มีแต่คิดว่าเกวียน 500 เล่มนี้ เกวียน 700 เล่มนี้ จะส่งของบ้านนั่นเมืองนี้ คิดอยู่จั่งซี้ ก็ค้าขายบ่เคยขาดทุน มีแต่ได้กำไร แต่เป็นหยังเฮาคือบ่มีความสุข แล้วเฮาสิกลับออกไปหยัง ในเมื่อเฮาฮู้ตรงนี้ตรงนี้แล้ว มื้อที่สองออกไปบิณฑบาต ไปเห็นคนตาย สะดุดกึกเลยบัดนี้ นี่ไงเพิ่นว่า สิ่งทั้งหลายที่ทุกคนเฝ้าขวนขวายแสวงหามา สุดท้ายไม่เห็นว่าจะเอาอะไรไปได้เลย นี่ กลับมา ในระหว่างทางนั้น พระมหากัสสปะเป็นผู้แนะนำธรรมให้ พระกัสสปะ <coughs> ก็เห็นว่าท่านชราแล้ว อาจจะยากในการบำเพ็ญเพียร จะนั่งสมาธิท่าใดท่าหนึ่ง เพราะร่างกายมันชรา เห็นบ่ล่ะ เป็นคนลำบาก เพิ่นจึงสอนวิธีให้ว่า จงทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะจิตเถิด วิธีที่เฮาใช้อยู่เดี๋ยวนี้แหละ รู้จักบ่ล่ะ ที่เฮาใช้อยู่เดี๋ยวนี้น่ะ นั่นแหละต้นแบบมาจากหั่นแหละ ถ้าสิต้นเข้าไปอีกก็พระพุทธเจ้านั่นแหละ จงทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ตลอดเถิด อย่าไปกังวลในอนาคตของตน เพราะคนที่ยังกังวลในอนาคตของตนอยู่ ย่อมไม่อาจสามารถหลุดพ้นจากอดีตนั้นด้วย ท่านจงทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ เป็นผู้มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าท่านจะยืน จะเดิน จะนั่ง หรือไม่ว่าท่านจะนอน ท่านไม่ต้องกังวลในเรื่องอิริยาบถ ให้ปล่อยอิริยาบถเถิด เพิ่นก็สร้างความรู้สึกตัวขึ้นมาอันหนึ่ง ที่พวกเฮาเฮ็ดอยู่นี่แหละ แต่สิบอกต้นมันขึ้นมาจริงๆแล้วก็ดี คนที่อยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกอิริยาบถ นั่นแหละเป็นผู้ที่หมดอนาคตของตน และก็ย่อมหลุดพ้นจากอดีตนั้นด้วย อยู่เพียงแค่นี้ไม่ต้องสงสัยอะไร เพราะความสงสัยทั้งหลาย แม้นท่านได้คำตอบแล้ว มันก็จะสร้างความสงสัยขึ้นมาใหม่ ข้ามนิวรณ์ตัวเดียว เข้าใจบ่ล่ะ ที่พวกเฮาเฮ็ดอยู่นี่ มื้อที่ 7 เพิ่นก็บรรลุอรหันต์ ขนาดนั้น เมื่อบรรลุอรหันต์แล้วก็ แต่ว่าเพิ่นบ่สอนไผเท่านั้น เพิ่นบ่ค่อยบอกค่อยสอนไผ เพราะเพิ่นโดยอุปนิสัยเพิ่นก็อยากอยู่แบบนั้นอยู่แล้ว เพราะเพิ่นตลอดชีวิตของเพิ่นผ่านมา เพิ่นระลึกเบิ่งแล้ว ได้พบปะผู้คนมากมาย ทั้งกษัตริย์เจ้าฟ้า พ่อค้าวานิชต่างๆ คนทุกข์คนยาก เพิ่นผ่านมาแล้ว เพิ่นเว้ามาหลายแล้ว เพิ่นเลยขออยู่แบบเงียบๆ อยู่แบบบ่ปากบ่เว้ากับไผ แล้วก็เป็นผู้ทรงจีวรในชุดเดียวนั่นแหละ เพิ่นเป็นคนมักทรงฌานเข้าฌานเด้บัดนี้ เพิ่นเป็นผู้มักเข้าฌานจั่งซั้นแหละ แต่ว่าในเหตุการณ์มื้อหนึ่งก็มี ได้เดินทางข้ามเรือ ข้ามเรือ ใช้เรือต้องอาศัยแม่น้ำ อาศัยเรือข้ามแม่น้ำ เหตุการณ์ในครั้งนั้นอีกอันหนึ่งก็คือ เรือล่ม คนทั้งหลายในเรือตายเบิด เพิ่นก็ถูกปลาใหญ่มากินอีกเทื่อหนึ่งเด้ แต่ว่าเพิ่นก็นั่งสบายอยู่ทางในเหมือนเดิมนั่นแหละ นี่ ตอนแรกเป็นเด็กน้อย ตอนสองนี่เป็นอรหันต์แล้ว บ่ได้มีความสะทกสะท้านหวั่นไหวหยัง พระกัสสปะ และพระสารีบุตร และพระปุรันทะ ในขณะที่ปลากลืนกินท่าน ท่านวางจิตเช่นไร ฟังดีๆ ไม่ได้มีที่วางจิต แต่อยู่กับเพียงแค่ความรู้สึกตัว โอ้ จิตไม่มีที่ตั้ง เข้าใจบ่ ไม่ได้มีที่วางจิต แต่อยู่กับเพียงแค่ความรู้สึกตัว อนาคตก็บ่คาดคิดถึง อดีตก็ถูกตัดไปแล้ว ทำลายไปแล้ว อยู่เพียงแค่ความรู้สึกตัว และในขณะที่ท่านอยู่ในท้องนั้น ขันธ์ห้าบ่มี เพิ่นว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ บ่มี ไม่มีความรับรู้ในสิ่งใดๆ เนี่ย นั่นแหละจั่งว่าพวกเฮาเฮ็ดไปสักมื้อหนึ่งมันต้องฮู้ล่ะ เข้าใจบ่ล่ะ มันต้องฮู้ล่ะ ที่มันว่าง มันว่าง มันปล่อยแบบใด คำว่าปล่อยบ่แม่นเฮาปล่อย เฮาบ่ได้มีเจตนา เฮาบ่ได้เจาะจงปล่อย มันสิปล่อยของมันเอาเอง เฮาสิเป็นแค่ผู้รู้ซื่อๆ เรียกว่าต้องตัดสักกายทิฏฐิอย่างนี้ วิจิกิจฉาอย่างนี้ สีลัพพตุปาทาน สีลัพพตุปรามาสอย่างนี้ ปฏิฆะอย่างนี้ กามราคะอย่างนี้ รูปะอย่างนี้ อรูปะอย่างนี้ ต้องตัดอย่างนี้อย่างนี้นี่ผิดเบิด แต่ว่าหลักสูตรมันมาแนวนั้น พอเป็นแนวทาง แต่ผู้เข้าถึงแล้วบ่ได้ตัด บ่ได้ปล่อย บ่ได้วาง รู้ว่ามันว่างเอง มันมีแต่รู้อยู่ซื่อๆ แม้ขนาดนั้นว่ายังบ่อาจสามารถอธิบายได้เลยว่า ท่านวางจิตไว้ตรงไหน เราไม่ได้วางจิตไว้ตรงไหนนี่ แค่มีสติรู้อยู่กับแค่ความรู้สึกตัวเพียงแค่นั้น เบิ่งมันธรรมดา นั่นแหละ นี่แหละต้นมันมาจากไส ที่ฟ้าก็ที่ฝึกให้อยู่เดี๋ยวนี้ พอได้แต่แค่ว่า เริ่มต้นจุดประกายให้เท่านั้น ส่วนพวกเจ้าสิพัฒนาหรือบ่พัฒนาตัวเอง อยู่ที่ตัวของพวกท่านเองเด้อ เฮ็ดให้บ่ได้ เริ่มต้นให้แล้ว ไปพัฒนาเอาเอง นั่นแหละ สิไปสงสัย สิไปคาดคะเนเอาอีหยังกับอนาคตของมันว่า เฮาต้องบรรลุอันนั้น บรรลุอันนี้ บ่ต้องไปคาดคะเนว่า กูต้องเป็นอรหันต์ กูต้องตาทิพย์หูทิพย์ กูต้องรู้สวรรค์นรก บ่แม่นแบบนั้น คนมีอุปนิสัยวาสนาเป็นมาเอาเอง หลายอย่างหลวงพ่อบ่ได้ฝึกหยังเลย เป็นเอาเอง เป็นเอาเอง แล้วก็หลายๆองค์เห็นบ่ เพิ่นบ่ได้ฝึกอีหยังมากมาย เพิ่นก็ยังเกิดขึ้นเอาเอง เป็นเอาเอง ฮู้เอาเอง เห็นเอาเอง เพราะเพิ่นอยู่ในตัวเอง ตัวเองคือหยังล่ะ คนอยู่กับลมได้ก็อยู่กับลม คนอยู่กับความรู้สึกโต อันเป็นการสร้างความรู้สึกให้แล้วแต่ละคนนั่นน่ะ กลางหน้าผากมั่ง ลึกๆเข้าไปเย็นในกระดานหน้าผากมั่ง นิ่มนวลเนิบนาบอยู่บนหัวมั่ง ไหลลงอยู่ในระหว่างท่ามกลางอกมั่ง รู้อยู่แค่นี้ มันเคลื่อนหัวก็ขึ้น ก็รู้สึกตัวบนหัว ถ้ามันเคลื่อนมาในจมูก ก็รู้สึกตัวในจมูก อยู่ในกระดานหน้าผาก แล้วแต่มันสิเคลื่อนไปทางใด บางคนลงไประหว่างท้องก็รู้ รู้สึกตัวนี่แหม เย็นนิ่มนวลในท้องมั่ง เย็นอิ่มเอิบเบิกบานระหว่างท่ามกลางอกมั่ง เย็นในกลางสมองมั่ง หัว หนังหัวเฮามั่ง กลางหน้าผากนึบๆ เฮามั่ง รู้อยู่แค่นี้แหละ นอกนั้นมันเป็นเองดอก อิหยังอิหยังก็ดี เอา พอ